ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจ
เกิดเหตุฉุกเฉินค่ะพี่ใหม่เป็นอะไรคะ โอ้พี่ใหม่
ก้อนหินบาดโอ้
ก้อนหินบาดเหรอ เมื่อกี้พี่ใหม่ไปเล่นน้ำลึกอ่ะโอ้ ไปพักก่อนค่ะพี่หยกพี่หยกพาพี่ใหม่ไปพักก่อนไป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 พักก่อน
ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่
ไป ตอนนี้นะคะเหตุฉุกเฉิน พี่ใหม่เจ็บเท้า น่าจะเป็นหอยอ่ะพี่ใหม่เปลือกหอยอ่ะเป็นหินเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราจะให้พี่ใหม่ไปพักก่อนนะคะ
ลูกค้าหนา
นี่นะคะน้องเกลลี่หนูต้องเล่นระวังระวังนะคะ เข้าใจไหมคะนะพี่ใหม่ไปเหยียบหินเหยียบเปลือกหอยมานะคะ ได้แผลเลย แต่ว่าพี่ใหม่ต้องพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นใหม่นะคะ พี่ใหม่เจ็บมากไหม เจ็บมากนะคะ
มันเห็นเนื้อเลยอ่ะ
ใช่ใช่บาดไง ต้องหาผ้าสะอาดเช็ดนะคะ พี่ใหม่ล้างน้ำเปล่าหรือยัง
ใช่มันเข้าไปข้างในอ่ะ
ล้างน้ำเปล่าด้วย เออ พอ
กันทากันแดด
โอเค
ขาวๆนั่นน่ะ